สวัสดีครับแม่ วันนี้เล่นเกมกัน ทำหน้าให้เล่นหน่อย
เล่นก็เล่น เล่นก็เล่น
เล่นเกมกัน
เล่นแบบไหน เล่นแบบไหน
เออเดี๋ยวบอกเกมเล่นเกมกัน
เกมอะไร
เกมอะไรเดี๋ยวบอก ดูนะ แม่ตอนแม่ดอกเล่นเกมกันวันนี้
เกมอะไร
แม่บอกเล่นไหม
เอาเล่นก็เล่น
เออเล่นก็เล่นนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรียกแต่งตัวให้หล่อๆด้วย
ชุดนี้แหละ
<laughs> ชุดนี้บอกโอเค
นี่ก็รอแล้วแหละ นี่ก็หาคนรอไม่ได้แล้ว
เอ้ยหาคนหล่อไม่ได้เหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรียก
ครับผมวันนี้มีเกมมาเล่นกันครับคุณตาคุณยายพร้อม
ไง
ค่ะ
ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นเกมอธิบายกติกาสั้นๆนะฮะคือจะเป็นเกมนะครับแข่งกินนะครับไม่ใช่แข่งกินหมูกระทะนะแต่เป็นเกมแข่งกินนมนะครับผมนมก็คืออยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ก็ เป็นทีมนี่คุณยายกับคุณตาก็เป็นทีมหนึ่งส่วนผมกับน้ำฝนก็เป็นทีมสองนะฮะเราแข่งกินนมกัน ถ้าใครแพ้โดนปะแป้งนะครับเกมนี้นะรับรองนะอย่าแพ้นะ <laughs> ดูมาโอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยอ่ะ ผมนมนะที่ไม่ใช่แข่งกินนะคือนมไวตามิลนะฮะผม
เตรียมความพร้อม
เดี๋ยวจะอ้าวเปิดกันแล้วเหรอเฮ้ยไม่เปิดเลย <laughs> นี่ผมทีมหนึ่งผมกับน้ำฝนทีมหนึ่งอันนี้คุณตาคุณยายทีมสองนะครับผมนี่นะนี่ก็อยากกินด้วยนะดู
โอ้ยอยากกินเลย
อ่ะ น้ำฝนพร้อมแล้วของเราพร้อมแล้วเริ่มนะครับเปิดก่อนนะครับผมมาเริ่มเลยน้ำฝนกินก่อน มาเลย เฮ้ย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  น้ำฝนอย่าแพ้เขานะลูกอย่าแพ้เขา เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ฮึบ
เออ
อุ้ยอุ้ยกระดกกระดกกระดกเลยกระดกเลยอุ้ย เฮ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วเฮ้ยหมดแล้ว เอ้ หมดแล้วนะครับนี่นี่นี่
อ่า
นี่นี่นี่หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ยเหลือเยอะเลย
คุณตาคุณยายหมดนะของเราหมดแล้วนะครับผมยังไม่ได้กินเลยนะ
โอ้
หมดแล้ว
แพ้แล้ว
ฮะ รู้แล้วผมกินอีกเอ็มเอาแป้งมานะฮะอันนี้จะลงโทษบทลงโทษของเรานะครับผมอันนี้แย่
คนแพ้ อ่า
งกินแล้ว
บทลงโทษคนแพ้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วค่ะเอาแป้งมา ของอาสวาจาเลย เอาแป้งนี่นะครับบทลงโทษของเรานะฮะเราจะ ทาแป้งให้คุณตากับยายนะก็คือคนแพ้ต้องโดนลงโทษนะครับผมมาลองดูกัน เริ่มที่คุณยายก่อนมานี่ เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวทาให้เดี๋ยวทาให้ไม่ต้องรีบบอกแล้วอยู่
เอาฝนมาทาแทนยายแล้วฝน
ฝน
มาทาแทนยายได้ไหม
มาผมท้ายายก่อนนะครับผม
มาเทให้พ่อด้วย
เราจะเป็นคนทา
เดี๋ยวไม่ใช่พ่อก็แพ้อันนี้พ่อแพ้มาทายก่อนมานี่มา นี่ด้วยให้ทาด้วยเหรอ
โอ้ยให้ทาด้วยให้ทาด้วย
นี่นะฮะ
ฝน
เรียกคนแพ้นะครับผมคนแพ้สโลแกนนะคนแพ้ต้องดูแลตัวเองนะครับ นี่คุณตามา
ทำเป็นมุก โอ้ย
เกมนะครับผม
เอามาผลมาทาย
แพ้น้ำฝนจนได้
มาคุณตาก่อน
โอ้ขอสองกระดึกเลยเนาะ
นี่ ทาแป้งนะฮะโลโลนะฮะ ทำหน้า
เอาทายฝนด้วยเหรอ
มานี่มานี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่มานี่
อะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยลายหมดด้วย อ้าวหมดทำหน้ามาได้แล้วโอ้โดนแล้วอันนี้ชนะแล้วเนี่ย
อยู่ดิ
ฝนมันนี่ฝน
ไหน
โอ้ย
อาแป้งด้วย
โอ้ ย โอ้ย
กินไม่ได้ลูก
กินไม่ได้เหรอโอ้โห
อาแป้งหน่อยปาแป้งหน่อย
โอ้ยจะกินอย่างเดียว
โอ้
กินอย่างเดียว
คุณยาย โอ้ยขาวเลย
เอามาทายายเลย
โอ้นี่ครับผม ก็หมุนอุยปุยนะฮะโอเคผมก็ตามสภาพเลยนะฮะ ก็เป็นเกมสนุกสนุกทางก็คือคลายเครียดนะครับผมไม่เอฟซีท่านใดที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาปิดคลิปหน่อยเร็วมาปิดคลิปก่อน
สวัสดีจ้า
ขอบคุณนะเร็วขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับแล้วครับเดี๋ยวแล้ว
จ้าไม่จ้าจ้า
จ้าครับเดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวแล้ว
เอา
เอาไปเจอกันคลิปหน้าไม่ท่านใดที่อยากให้ทำคลิปแนวนี้บ่อยๆก็สามารถแจ้งเรามาได้เลยแล้วคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมถ้าชอบนะฮะบ๊ายบาย